อันแน่ English or Spanish ไม่สนละใครขยับเป็นเกย์ถ้าอยากรอดคลิปนี้จงกดไลค์ซะ เฮ้ย บอกให้กดไง กดยัง
ไอ้เหี้ยแบบโคตรแก่เลยนะ
โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เรามา
ไอ้เหี้ย
เรามา เดี๋ยวผมจะเรียงไป part หนึ่ง part สอง part สามไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ขอทบทวนความจำหน่อย
เรียกง่ายๆเรียกง่ายๆนะครับว่าว่างมาก
โอ้ ยังจำแมวตัวนี้ได้อยู่เลยสมัยแต่ก่อนกูกดมาแล้วกูโดนข่วน โอเคเอา
แล้วก็ตาย
งั้นเราขอกดที่แมวหน่อย
ตาย
แมวอยู่ไหนวะ อ๋อบันไดนะ
อ่ะบันไดอ่ะมันมีห้องให้ขึ้นสำรวจนี่อย่าลืมดิ
เออรู้รู้รู้
มีห้องใต้ดินอยู่
บันไดเหรอวะตอนนั้นนี่นี่แมวแมว
บันได
spawn ซาไอ้เหี้ยไม่ทัน
อืมตัดภาพตัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยากโดนข่วนไหมแมวอ้วน โอ้มันข่วนผมแล้วเอออีขาวขาวออกโดนตุยแมวโดนตุยแล้วแมวเป็นไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กบปลอมตัวมาเหรอ
ฮะ
เห็นต้องโดดด้วยวะกบปลอมตัวมา
อืม
เฮ้ยรออาหารแป๊บนึงเฮ้ยใครกดใครกดก่อนใครกดก่อนแต่ก่อนสมัยก่อนแล้วเรามาแย่งกดกันตรงนี้นะครับแล้วใครกดก่อนก็แอคเลยนะครับผม
ทำไปทำไมวะ ทำไปทำไมทำไปทำไม
เดี๋ยวผมใครกดก่อนก็ได้แอคนะครับผมคูลิตี้ครับผมเป็นไงล่ะครับ นี่ผมมือไวสุดนะครับ นี่ไม่รู้กดเพื่ออะไรนะครับผมแต่ว่าก็หวนคืนเดียวไวโอเคมาครับ
ใช่ เอามาอ่าตัวเดินดังเก้าอี้ <chuckles> เอาจริงพิซซ่าจะกินก็ได้นะแต่แต่กินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่เก็บไว้ก่อนกูไม่แดก
เอา
<chuckles> กูไม่แดก
กูกูเก็บไว้แล้วกันนะเอาละไม่ได้ดูตั้งนานละมาหวนคืนสู่ความเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง
เอส เอส เอ็ม ไอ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 
เดี๋ยวกูดูกัน
อืมกูเนี่ยมันสะดวก skip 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 skip
ลืมไปแล้วเ ฮ้ย skip ทำเหี้ยอะไรเรากูไม่ได้ดูเอาละผมผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆนะ
อยากอยากอยาก
Emergency Boss Cat
This is not a drill.
นี่ครับผมมี
I repeat,
เกย์นะครับแอบปล้น
this is not a drill.
ปล้นธนาคารนะครับ
The purge has begun.
ไม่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 ใช่ปล้น
Millions are on the loose and should be avoided.
ธนาคารเป็นการบุกทำลายบ้านเป็นการบุก
Do not
เอาเหรอ
ทำลายวัน
engage them, or you may be injured or killed.
วัน วันอะไรสักอย่าง
โอเคโอเค
มันจะเป็นวันอะไรสักอย่างจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
Invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill.
เอ่อคนร้ายได้ทำการพัง Roblox เกมนะครับ
Stay inside, protect your families.
พวกแม่งอันตรายมากล็อกประตูล็อกหน้าต่างให้ดีที่สุด
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and
มันน่า
ล็อกประตู
doors.
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ปิดหน้าต่างให้ ดี
Their leader is Scary Larry.
หัวหน้าของเขานั่นก็คือสแกรี่แลปี้นะครับ
หัวหน้าหัวหน้าโจรสแกรี่แร รี่
If you try to fight him, you will be
โคตรน่ากลัวเลยพี่
สแกรี่แลปี้นะครับผมก็วางไว้นะครับไอ้สแกรี่แลปี้นี่น่าปี้มากโอเคไปครับ
เอ้ยโคตรน่ากลัวเลยตา ไร้สาระไร้สาระครับผมผมไม่เชื่อแล้วครับผมไปนอนแล้วครับ <chuckles> เชื่อกูเว้ยห้องสีเขียวห้องสีเขียวยังไม่โดนฆ่าเว้ยแล้วมันมีคนไม่มานอนห้องนี้แต่บอกนะห้องสีเขียวกูดูอ่าเชียแล้วโชว์ห้องสีเขียวกูอยู่คนเดียว
อ่าเรียบร้อยแน่มึงไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็กโผกคนเดียวไอ้เหี้ยแม่งมาห้องชมพูเฮ้ยตีแม่งดิ
มัน
ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่กูนอนเป็นปุ๋ยเลย
แล้ว แล้วกูต้องหนีมันไม่เป็นไร
เออผู้ใหญ่สวนดิ ผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยมึงมีอาวุธมึงสวนมันดิหรือว่ามึงเลือกมึงเลือกพยาบาลว่ามันเลือกพยาบาล
แล้ว แล้วกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตีโอ้ยโอ้ยไม่เห็นเจ็บเลยอ่ะโอ้ยไม่เห็นเจ็บเลยกูกูยืนแทงเลยอ่ะมาดิ
เชฟผมสีเขียวแล้วครับผมไอ้เติ้ลก็โดนอยู่นะครับ
กูยืนแทงได้ทั้งวัน ตีผมถึกครับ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 
โอเคเอาละครับผมห้องสีชมพูน่าจะไม่โดนแล้วครับไปฮะ
ห้องเปิดแต่ละห้องมันมีนี่โน้ตบุ๊กเปิด
ไม่ใช่แค่สีเขียวที่โดนเว้ยไอ้ต้วนสีชมพูก็โดนเออเขียนให้มันถูก
มีแล็ปท็อปห้องไหนเปิดปะวะเช็คแป๊บเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเช็คห้องก่อนว่าห้องไหนแทบห้องไหนแล็ปท็อปเปิดเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงห้องนี้ห้องนี้แล็ปท็อปเปิดห้องสีฟ้าห้องสีน้ำเงินครับคุณโชว์คุณตาโชว์ครับห้องสีน้ำเงินครับ
เอาละ ใจเย็นน้องใจเย็นเออไหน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 
อันนี้ครับคุณโชว์คุณตาคุณตานั่งเก้าอี้เลยครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์
นี่นี่นี่กูกู กูจำได้อยู่แต่ตอนนั้นกูโดน jump scare เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มามากูนั่งอยู่ไอ้เหี้ยนั่งแล้วกูลุกทำเหี้ยเนี่ย
ตาตามหาคอนเทนต์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาละผม นั่งสิว่าเอ้า
รอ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  reboot reboot มันยังไม่มันยังอัพไม่เสร็จแต่มันเมื่อกี้จะมีไอ้จ้วนที่ไหนมาเอาบันไดขึ้นไปดูข้างบนเหรอวะ
Security camera one online sit to view เอาไหน
กล้องหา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 กล้องให้เจอ
Find the light switch you have twenty second jump to quit โอเคได้อ่าโอ้ sorry ความผิดกูเองเรียบร้อยกูพลาดไอ้เติ้ล
มากูเองมากูเองไอ้น้อง
แต่ความผิดกูเองแหละกูไม่อ่านให้รอบคอบกูอ่านแค่ jump to quit ตรงนี้ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดที่ว่ากระจกมันจะแตก
ใช่ใช่ใช่นี่ครับเปิดไอ้น้องวิ่งกูเอานี่ก่อนเลยสามหน้าไปทีแอปเปิลเอ้ยคุณตาโชว์ครับคุณตาโชว์มาเอาของตา
ครับผม กำลังไปกำลังไป
คุณตาของข้างล่างเนี่ยไม่ของครับคุณตา
กำลังไปครับกำลังไปอย่ารีบไอ้เบากำลังไปโอเคครับเราเอาไม้กระบองนะครับผมแล้วก็ได้
มีคอนโนบาระด้วย มีคอนโนบาระด้วยเว้ยตะกี้
จำได้ว่าในพวกนี้มันมีเงินเอ้ยอ้าวเฮีย
ไอ้มันอ้วนกดอันนั้นวะ
ว้าว เร็วมากเลยจริงครับพิซซ่าพิซซ่าเราไปที่
ไป
เอาละครับผมไอผีไอผีเจริญพรญาติโยมมันมาแล้วครับเราต้องรีบไป
เราต้องไปชั้นบนนะฮะเพราะว่าชั้นบนมีของ
เอาละครับไอผีเจริญพรญาติโยมมันมาแล้วครับ วิ่งเลยครับวิ่งเลยท่านผู้ชม
คุณตาฟังผมนะครับผมไม่นอน ฟังนะครับผมไม่นอนผมจะมาใต้ดินผมจะมาหาลาหาเอ้ยเจอพิซซ่า
โอเคครับผมเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าครับใต้ดินก็แย่แล้วครับ
ห้องใต้หลังคามีกระบอกน้ำแข็งด้วยนะคุณตา
โอเคครับหลานละหลานรัก ว่าแต่
ตากับฟันนี้เนี่ยตา ตาตาตาถูกแล้วนอนแล้วตาบ๊ายบาย
เอ้าเฮียบิดกู
ปิดประตูใส่เลย
อ๋อ
<laughs>
ไอสัตว์กูเสียเลือด
ต้องห่วงไม่ใช่ตาเขา กูก็โดน เอาไปเลยนะ
โอเคไปขึ้นไปด้านบนดีกว่าไปเทิร์นไป ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ย
นั่นแหละครับกูเลือดเยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตาเอานี่ยังหรือว่าตาเอาไม่ได้
โอ้โห
คอนยักษ์
อันไหน
ไอคอนข้างหน้าเนี่ย
เอาไม่ได้ถือไปแล้วเหรอ
อ๋อแปลว่าเปียวุฒิอยู่แล้วอ่ะ <laughs> กูสามารถ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว มาดูสิสำรวจได้มีอะไรบ้าง
และนี่พิซซ่า พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าหยิบฟรีอะไรเงี้ย
ไม่หยิบไม่ได้แล้วนะ
โอ้พิซซ่าเน่าอยากกินอยากกินพิซซ่าเน่าตะกี้ลองกินไปแล้วรอบหนึ่ง
โอเคดีมากนี่มึงจะฆ่ากูเหรอไอ้เติ้ล
<laughs> กูไม่รู้ โอ้ยพิซซ่าเน่ากินเลย เออโอ้คุณตาคุณตามันทิ้งมันทิ้งอาวุธได้ผมทิ้งเปลี่ยนอาวุธละ
ทิ้งอาวุธได้วะกูลืมไปแล้วว่ามันทิ้งได้
เปลี่ยนอาวุธแล้วน้อง อ้าวกระจกแตก
เอาละครับผมไอ้สีดำ
เอาแย่แล้ว
เอาละผมจะอยู่ด้านบนนะครับผมเราจะไม่ลงไปด้านล่างนะครับปล่อยเขาตีกันไป
เดี๋ยวนะครับตาครับมันจะขึ้นมาชั้นบนไม่ใช่เหรอครับไอ้สแกนเวอรี่เนี่ยครับตา
ปล่อยมันป้าไปครับจับมันยังสแกรี่แรลลี่ผมจะปี้มันนะครับผม
โอ้ยตากูโคตรเอาสุดโอเค
โอ้เชียมันพาวาร์ปเอาละ
ตาครับตาตาทางนี้ตา
ไปน้องไปน้อง
ตาทางนี้ก็ได้หน่วยลืม
เออว่ะใช่เขาแรกเราต้องหลบสแกรี่แรปปี้นี่ว่ะลืมไปเลยแล้วมันวิ่งไปไหนมันวะเมื่อกี้
เอ้ยมันจะ วิ วิ
ไอ้ไอ้มึงเป็นอะไรครับพิการเหรอครับพิการทางขาอะพี่
มันแก่แล้วตาไอ้ตาตากูก็แก่ด้วยลืมโทษ
อ๋อนี่นี่
เอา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 ไอ้เหี้ยนี่ เอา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 
อ๋อ ตายแน่กูว่า
ตายแน่ๆเอาละครับทุกคนมาแวะไลค์กับชายคนนี้ดีกว่านะครับ
โอเคเขารอด
เฮ้ยเขารอดว่ะ มันดัดถือ เอาไปดิเอาไปดิ อะไรโอ้ยมันครับ
ไอ้แกนี่โง่มากเลยนะผมตกบันไดตายขึ้นมาให้ผมจะร้องไห้ครับ
ครับมาแล้วครับ
ไปด้วยเด็ก
อย่าเหยียบเศษกระจกนะครับตา อืมคนแรกไอ้น้อง มาถึงคนแรกไอ้น้อง
แอคอะไร
ไม่ดิแมวส้มมันมาถึงก่อนดีกว่า
แล้วส้มมันอ้วน
แมวส้มมันมาถึงก่อน
ตังค์ไม่มีแล้วเหรอวะ
อ่ะ อ่ะทีนี้หารหัสไม่ไม่ไม่ตังเอาไปหมดแล้ว
โอ้เกว่ะเอ้ยขอบคุณมากไอ้บ่าว นี่โอเคครับผม เขาหยิบพยาบาลมาครับ ขอบคุณมากหลายขอบคุณมากหลายโอ้
นี่ไงรู้รหัสแล้ว
thank you thank you
รู้รหัสแล้วรู้รหัสแล้ว โอเครู้รหัสแล้วแต่รหัสรหัสอะไรไม่บอกรหัสอะไรไม่บอก
เอ้ยถึงแม้กูจะแก่แต่กูก็ อะไรไม่รู้
แอบประเด็บแปะแปะ แอบประเด็บแปะแปะ
มันคือเชี่ยอะไรครับคุณเติ้ล
เอาใครปิดประตูแล้วกูออกมาข้างนอกแล้วกู กูแย่แล้วกูกูยังไม่ได้เข้าห้องเปิดประตู
คุณเติ้ลตายแล้วยังครับคุณเติ้ล
โอ้ชิ กูแย่แล้วมึงลำเลยกูลำเลยมึงสู้เด็กไม่ได้มึงกาไหนน้อง ลำเลยลำเลยกูลำเลยกูลำเลย
ผมเชื่อคุณอยู่ครับคุณเติ้ล โอ้ยกูเจ็บ อยากได้ตังค์มากครับคุณเติ้ล
โอ้ยฮิวฮิวฮิวโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาเป็นล้านเลยครับคุณตา
ก็ก็เพิ่งออกไปทำไมล่ะครับพี่
ผมไม่รู้นี่ครับ
โอ้ยด้านล่างตีกันแล้วครับผมเราต้องไปช่วยนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย scary Larry โอ้ scary Larry
โอเคครับเราได้สี่สิบบาท
bye bye
ตายแล้วเหรอไอ้เติ้ล
ผมตายแล้วครับตา ตายหาแล้วตา
โอ้ไอ้หลานลากรีบเข้าหลุมทำไม
<laughs>
เอามาเดี๋ยวผมก็จะโซโล่นะครับหลังจากนี้ เพราะว่าเอ่อหลานตายนะครับหลาน หลานเข้าหลุมไปแล้ว
ไอ้น้อง รหัสอยู่ที่กล่องอะตากล่อง สามกล่องอะ เปิดกล่องข้างบนมันจะมีรหัสอยู่หกสองแปดเก้า
อย่ารีบอย่ารีบไอ้หนุ่มอย่ารีบ
รหัสตู้เซฟ